สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนเรื่องการใช้ Google Keyword Planner นะครับ ก่อนอื่นให้มาที่หน้า Google Keyword Planner นี้นะครับ แล้วก็ใส่อินด้วย Account Gmail นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ตรงนี้นะฮะ Search for a new keyword นะฮะ แล้วก็ พิมพ์นะครับ พิมพ์คำหลักที่เราต้องการที่จะตรวจสอบนะครับ ว่ามีการค้นหาเยอะมากแค่ไหนในแต่ละเดือน นะฮะ แล้วเราก็กด get idea แล้วก็ กดที่นี้นะครับ keyword idea ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะหาดูว่า ในแต่ละเดือนเนี่ยมีการค้นหาคำหลักนี้เยอะขนาดไหนครับ ผลลัพธ์ก็คือว่า ผลการค้นหาแต่ต่อเดือนเนี่ยนะครับ มีอยู่ที่ 14,800 นะครับ ครั้งต่อเดือนนะครับ มีคนแข่งค่อนข้างต่ำซึ่งจริงๆใช้คำหลักนี้ได้เลยนะครับวันนี้มาดูคำหลักที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยการเรียงลำดับจากที่การค้นหา มากไปหาน้อยนะครับ ก็คือมีคำหลักที่เกี่ยวข้องก็คืออาหารไทยนะครับ ซึ่งมีการค้นหา สูงนะครับ สูงกว่าอาหารจานเดียวอีก ซึ่งก็เป็นคำหลักที่น่าสนใจนะครับ โดยที่มีคู่แข่งต่ำนะครับ อันนี้เราก็ลองดูนะครับ เป็นไอเดียเบื้องต้น อันนี้ก็แค่นี้ก็ส่งการบ้านได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมีข้อถัดไปครับ